สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน
ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตามเวลาในประเทศไทยครับ
โดยอยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมนำเสนอรายการ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ
ไฟไหม้วัดไทยในนิวยอร์กเสียชีวิต 2 ราย
อิสราเอลระดมกำลังสำรองยื่นคำขาดฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดเสาร์นี้
ทรัมป์ลั่นให้มีการเจรจายุติสงครามยูเครนทันที
In terms of soldiers, probably 1.5 million soldiers.
ราคาอาหารและ น้ำมันดันเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมกราคมพุ่ง 3%
และในส่วนเสริมข่าววันนี้ครับ ตรวจสอบข่าวจริงหรือไม่ที่ยูเครนขโมยแสนล้านดอลลาร์จากงบช่วยเหลือสหรัฐตามที่รัสเซียกล่าวอ้าง
และในช่วงท้ายรายการนี้นะครับมาดูดอกไม้กินได้ชูรสรักช่วงวันวาเลนไทน์ในปารีสอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับมาเริ่มต้นข่าวแรกก็เป็น ข่าวเศร้าของชุมชนไทยในนิวยอร์กนะครับ
ครับเป็นที่พูดถึงในสื่อท้องถิ่นรวมถึงชุมชนคนไทยในสหรัฐคุณนพรัตน์
ครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่วัดอุตสาพุทธยารามวัดไทยในย่านบรอนซ์ที่นครนิวยอร์กในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน2รายซึ่งรวมถึงพระสงฆ์1รูปครับจอห์น เอสโปซิโตหัวหน้าสถานีดับเพลิงเมืองนิวยอร์กหรือ FDNY กล่าวในการแถลงข่าวเมื่อเช้าครับว่าได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่ถนนแอนโทนีย่านบรอนซ์ในเวลาราว
I'm John Esposito, Esposito. I'm the chief of department. So at 6 o'clock this morning,
6 นาฬิกาซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดและได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ 4 นาทีหลังจากนั้นและหลังจากประเมินความรุนแรงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยรับมือฉุกเฉินจำนวน 150 คนเข้ารับมือเหตุเพลิงไหม้ที่มีความรุนแรงระดับ 3 ซึ่งหมายถึงเหตุอัคคีภัยในพื้นที่อาคารขนาดใหญ่หรือมีหลายชั้นจนสามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลาต่อมา ทางหัวหน้าสถานีดับเพลิงนิวยอร์กรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 2 ราย โดย 1 รายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนอีก 1 รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา ช่วงเที่ยงวันพุธครับเพจ Facebook วัดอุษาพุทธยารามนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโพสต์ข้อความว่ามีผู้เสียชีวิต2รายได้แก่พระมหาดิเรกชมพูนิตและนายพัฒน์ซึ่งยังไม่สามารถยืนยันชื่อและนามสกุลได้เนื่องจากข้อมูลนั้นถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดส่วนพระสงฆ์3รูปและอาคันตุกะชาวอเมริกัน1คนนั้นปลอดภัยโดยในจำนวนนั้นมีพระ1รูปที่สำลักควันและต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง ทางข้อมูลจากแพลตฟอร์ม X ของทาง FDNY นั้นระบุว่าหน่วยงานรับมือเหตุฉุกเฉินและสภากาชาดนิวยอร์ก
โอ้ไหม้ ไหม้ทั้งเทิงนี่เบิ่งตรง
ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้ว
พูดนะ เห็นว่ามี
ขณะที่ผู้ตรวจอัคคีภัยหรือว่า Fire Marshal นั้น
ตายสามแต่บ่รู้เป็นไผ ยังไม่ได้สอบถามอยู่
กำลังตรวจสอบสาเหตุของเพลิงไหม้ครับ
เอาไว้สอบถามกัน
ทั้งนี้วัดอุสาพุทธยารามนั้นก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช
นางเพิ่นก็ มาเต็มนักข่าวก็มา รถดับเพลิงก็มา
2508 เป็นวัดพุทธไทยแห่งแรกของรัฐนิวยอร์ก
เป็น 10คัน วัดอุตสา
ตามข้อมูลของทางวัดในเพจ Facebook นะครับ
กำลังพัฒนา
โดยเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์นั้นทางวัดเพิ่งจัดงานวันมาฆบูชา โดยมีญาติโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมกิจกรรม นอกจากเหตุเพลิงไหม้นะครับคุณนพรัตน์หนึ่งในประเด็นที่มีการพูดถึงทั้งจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและสื่อสหรัฐจากเหตุการณ์นี้
ครับ
ก็คือเรื่องการมียานพาหนะนั้นจอดขวางหัวจ่ายน้ำสำหรับดับเพลิงอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งจุดนี้ถือว่ามีโทษทางกฎหมายในหลายรัฐ รวมถึงในนครนิวยอร์กด้วยโดยจอห์น เอสโปซิโตจาก FDNY นั้นกล่าวว่าสภาพอากาศที่เย็นจัด
And I'm John Esposito, Esposito. I'm the chief of department.
และรถที่จอดขวางหัวจ่ายในบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นอุปสรรคแก่การทำงานของเจ้าหน้าที่ในเช้าวันพุธซึ่งเป็น
So at 6 o'clock this morning, fire department was alerted to a report of a fire
เรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ครับ
at 20. When the hydrants are blocked, it does make it more difficult. It does slow us down a little bit. Our firefighters are very well trained, but certainly if those hydrants were not blocked, it's a little bit of a smoother, quicker operation for us.
เอสโปซิโตกล่าวครับว่า เมื่อคุณจอดรถ ขวางหัวจ่ายน้ำดับเพลิงมันทำให้เราทำงานช้าลงและทุก วินาทีมีค่าใน
We all know we should not be parking on fire hydrants.
ยามที่คุณต้องสู้กับไฟ ทางด้านนางสาวสมใจตะเภาพงศ์กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กให้สัมภาษณ์กับ VOA ไทยครับยืนยันข้อมูลผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บตามที่มีการรายงานและกล่าวว่าได้ให้เจ้าหน้าที่จากสถานกงสุลใหญ่ประสานกับทางการนครนิวยอร์กอย่างใกล้ชิดโดยในส่วนของผู้เสียชีวิตนั้นสถานกงสุลกำลังค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อติดต่อญาติที่ไทยก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไปตามความประสงค์ของครอบครัวครับ
ขณะนี้คนไทยใน รัฐนิวยอร์กเนี่ยก็ใจบุญมากก็ได้ติดต่อวัดวชิรธรรมที่เมาท์เวอร์นอนนะคะซึ่งพระสองรูปที่ ปลอดภัยก็ตอนนี้ได้เดินทางไปที่วัดนี้แล้ว แล้วก็ถ้าพระองค์ที่อาพาธอยู่ณขณะนี้ หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ก็จะกลับไปอยู่ที่เมาท์เวอร์นอนที่เขตบรอนซ์ค่ะ
ครับนั่นก็คือเสียงของกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กนะครับนอกจากนั้นคุณสมใจยังกล่าวครับว่าให้กำลังใจชุมชนชาวไทยในพื้นที่และย้ำว่าจะประสานงานติดตามช่วยเหลือชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุครั้งนี้อย่างต่อเนื่องครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธก็ขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวคราวจากทางตะวันออกกลางกันบ้างนะครับกองทัพอิสราเอลเรียกระดมพลกำลังสำรองเตรียมการสำหรับการกลับมาสู้รบอีกครั้งในกาซาหากฮามาสไม่ส่งตัวประกันคืนตามเส้นตายในวันเสาร์ท่ามกลางความกังวลว่าข้อตกลงหยุดยิงในกาซาที่เพิ่งบังคับใช้ไม่ถึง1เดือนจะถึงจุดสิ้นสุดลงครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลสั่งการให้กองทัพเรียกระดมพลกำลังสำรองทั้งภายในและรอบๆฉนวนกาซาและทางกองทัพเทลอาวีฟประกาศด้วยว่าได้เพิ่มเจ้าหน้าที่ประจำการทางตอนใต้ของอิสราเอลด้วย ท่าทีของอิสราเอลมีขึ้นหลังจากฮามาสระบุในสัปดาห์นี้ว่าจะระงับการส่งตัวประกันให้อิสราเอล
والتعامل مع كل المحاذير الأمنية التي تفرضها ظروف المعركة والميدان،
เนื่องจากพบว่าอิสราเอล ละเมิดเงื่อนไขในข้อตกลงหยุดยิง
وبعد إجراء التحقق اللازم
ทางนายกอิสราเอลจึงกล่าวเมื่อวันอังคารว่าจะกลับมา ต่อสู้อีกครั้ง
واتخاذ كافة التدابير ذات الصلة،
หากฮามาส ไม่ทำตามเงื่อนไข ทันกำหนดเส้น
فإن كتائب الشهيد عز الدين القسام
ตายแต่ก็ไม่ได้ระบุว่ามีตัวประกันกี่คนที่จะได้รับการปล่อยตัวในวันเสาร์นี้ครับ
تزف إلى أبناء شعبنا العظيم
เมื่อวันจันทร์ประธานาธิบดี
وإلى أمته.
โดนัลด์ทรัมป์แห่ง
As far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by
สหรัฐกล่าวว่า ตัวประกัน ทั้งหมดต้องได้ รับอิสรภาพภายในช่วง เที่ยงวันเสาร์
Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time.
ไม่ฉะนั้น จะยกเลิกข้อตกลง และระบุว่า
I would say
จะปล่อยให้ นรกแตก
cancel it and all bets are off and
เพื่อ ตอบโต้กรณีที่ฮา มาสกล่าวว่าจะระงับแผน
let hell break out.
ส่งคืนตัว
I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday, and if they're not returned, all of them,
ประกันเมื่อต้นสัปดาห์ ครับ ทั้งนี้ ความกังวลว่าข้อตกลงหยุดยิงกาซาจะล่ม
not
นั้นเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ
in drips and drabs, not 2 and 1 and 3 and 4 and 2.
หลังจากชาติอาหรับแสดงท่าทีคัดค้านแผนของประธานาธิบดีทรัมป์ในการให้สหรัฐเข้า ควบคุมฉนวนกาซา
Saturday at 12 o'clock,
ย้าย ถิ่นฐานชาวปาเลสไตน์ออกไปจากบ้านของพวกเขาและสร้างดินแดนปาเลสไตน์หลัง
and after that, I would say
สงครามให้กลายเป็นรีสอร์ทริมชายหาด
all hell is going to break out.
แหล่งข่าวด้านความมั่นคงอียิปต์2รายเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าประธานาธิบดีอับเดลฟาตาเอลซิซีแห่งอียิปต์จะไม่เดินทางมากรุงวอชิงตันเพื่อหารือหากมีวาระเรื่องแผนของทรัมป์ในการย้ายถิ่นฐานชาวปาเลสไตน์โดยในเวลานี้ก็ยังไม่มีกำหนดวันเวลาของการเยือนสหรัฐประกาศออกมาครับและทางทำเนียบประธานาธิบดีและกระทรวงต่างประเทศอียิปต์ก็ไม่ได้ให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวในช่วงที่มีการจัดทำรายงานข่าวชิ้นนี้ ด้านประชาชนในกาซาแสดงความกังวลว่าดีลหยุดยิงอาจล่มได้และเรียกร้องให้ผู้นำฮามาสและอิสราเอลเห็นชอบในการขยายเวลาของข้อตกลงหยุดยิงขณะที่กลุ่มอิสลามิกจิฮาดฝ่ายการทหารของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ซึ่งมีตัวประกันอิสราเอลอยู่ในมือได้เตือนว่าชะตากรรมของตัวประกันขึ้นอยู่กับการกระทำของเนทันยาฮูโดยโฆษกอิสลามิกจิฮาดระบุผ่านเทเลแกรมว่าทางเดียวที่จะได้รับตัวประกันและเพื่อให้เสถียรภาพกลับคืนมาคือผ่านข้อตกลงการแลกเปลี่ยนตัวประกันนักโทษเท่านั้น ภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงที่บังคับใช้เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาฮามาสปล่อยตัวประกันอิสราเอล 16 คนจาก 33 คนซึ่งรวมทั้งตัวประกันชาวไทย 5 คนตามเงื่อนไขในเฟสแรกแลกกับนักโทษปาเลสไตน์หลายร้อยคนนะครับ ทีมเจรจาก็หวังว่าการหารือในเฟส 2 จะมีการรับรองการปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่แลกกับการที่อิสราเอลถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาครับ ขณะที่ท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai อยู่นะครับ ก็ยังมีประเด็นข่าวสารอื่นที่น่าสนใจหลายเรื่องรออยู่
VOA.
ก็ไปดูที่สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยุโรปกันบ้างนะครับ
ครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศในวันพุธว่าเห็นด้วยกับผู้นำรัสเซียระหว่างการคุยโทรศัพท์ว่าต้องมีการเริ่มกระบวนการเจรจากับผู้นำยูเครนในทันทีเพื่อยุติสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ดำเนินมาเกือบ 3 ปีนี้ครับ
Treated very nicely by Russia, actually.
ทรัมป์ ระบุในโพสต์สื่อสังคม ออนไลน์ Truth Social ว่าเราจะเริ่มด้วยการ
I hope that's the beginning of a
เรียกร้องให้ประธานาธิบดีเซเลนส
relationship where we can end that war
กี้แห่งยูเครน
and millions of people can stop being killed.
เพื่อบอกกล่าวเกี่ยวกับบทสนทนาระหว่างทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมีย
Цими складними зимовими місяцями ми
ร์ปูตินซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้
можемо імпортувати в Україну від
และยังระบุด้วยว่าได้ขอให้รัฐมนตรีต่างประเทศมาโค รูบิโอและผู้อำนวยการ CIA จอห์น แรดคลิฟที่ปรึกษาด้านความมั่นคงไมเคิล วอลช์และผู้แทนพิเศษของสหรัฐสตีฟ วิตคอฟให้เป็นผู้นำการเจรจาที่ทรัมป์นั้นเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ผู้นำสหรัฐไม่ได้ระบุชัดเจนเกี่ยวกับเงื่อนไขที่จะช่วยยุติความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนครับ ขณะเดียวกันผู้แทนพิเศษสหรัฐสตีฟ
I don't want to comment on that.
วิตคอ ฟแสดงความ ชื่นชมในสิ่งที่เขาเรียกว่า
I'm not sure what's happening in the United States today.
มิตรภาพอันยิ่งใหญ่ระหว่างทรัมป์กับประธานาธิบดีปูติน
I think that getting Mark Fogel out was critical,
และมกุฎ ราชกุมารโมฮัม เหม็ดบิน ซัลมานอัลซาอุดแห่งซาอุดิอาระเบีย
and the Russians were very, very helpful in that effort
ที่เป็นปัจจัย ให้มีการปล่อยตัว มาร์คโฟเกิล
and very accommodating. And I think that's
ครูชาวอเมริกันที่ถูกทางการ รัสเซียควบคุมตัวไว้
maybe a sign about
วิตคอฟยังบอกกับผู้สื่อข่าวในวัน
how that working relationship between President Trump and President
พุธว่าฝ่าย รัสเซียให้ความช่วยเหลือและตอบรับอย่างดีในการคืนอิสรภาพให้กับโฟเกิลเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและให้ความเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่น่าจะดีขึ้นต่อไปในอนาคตระหว่างทรัมป์และปูตินซึ่งอาจเป็นเรื่องที่มีความหมายต่อโลกโดยรวมในการจัดการความขัดแย้งประเด็นอื่นๆต่อไป ประธานาธิบดีสหรัฐได้ต้อนรับโฟเกิลที่ทำเนียบขาวเมื่อช่วงค่ำวันอังคารนะครับหลังครูสอนประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันรายนี้ถูกรัสเซียควบคุมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 ในข้อหามีกัญชาซึ่งแพทย์นั้นจ่ายให้เพื่อรักษาอาการปวดหลังติดตัวเข้าไปในรัสเซียโดยทรัมป์นั้นกล่าวว่ารู้สึกขอบคุณรัสเซียที่ช่วยให้โฟเกิลได้กลับบ้านแต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดของข้อตกลงที่ทำกับรัสเซียและกล่าวเพียงว่าเป็นดีลที่เป็นธรรมมากๆและสมเหตุสมผลมากๆเมื่อวันอังคารครับไมเคิล วอลซ์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐและรัสเซียนั้นเจรจาตกลงแลกเปลี่ยนให้โฟเกิลได้รับอิสรภาพแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าสหรัฐนั้นตกลงอะไรเพื่อให้บรรลุดีลนี้ ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่สหรัฐทำข้อตกลงแบบนี้นั้นจะมีการปล่อยตัวนักโทษรัสเซียที่รัฐบาลกรุงมอสโกต้องการตัวกลับประเทศเสมอ แต่ว่าครั้งนี้วอลซ์ให้รายละเอียดเป็นภาพกว้างๆในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ครับเพียงว่าเป็นข้อตกลงที่แสดงให้เห็นความบริสุทธิ์ใจจากรัสเซียและเป็นสัญญาณว่ากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องเพื่อยุติสงครามอันเลวร้ายและโหดร้ายในยูเครน ทั้งนี้ผู้นำสหรัฐได้ประกาศว่าจะเป็นตัวกลางเจรจาหยุดสงครามที่เกิดขึ้นจากการรุกรานของรัสเซียเข้าไปในยูเครน
See, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled, and it would have never happened.
ที่เริ่มเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ปี 2022 ตั้งแต่ ก่อนที่ตนนั้นจะ เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเต็ม ตัวเมื่อวันที่ 20 มกราคมปีนี้
It would have never, ever happened if I was there. I used to talk to Putin about it.
แต่ผู้ช่วยของทรัมป์ออกมาพูดเมื่อเร็วนี้ครับว่าผู้นำสหรัฐหวังว่าจะ
I said it very openly. I talked to him. He's the apple of his eye.
ลงมือ ทำเรื่องนี้ให้เสร็จภายใน
He said, don't do it, Vladimir, don't do it.
100 วันแรกของรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งก็คือภายในเดือนเมษายนนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับยังอยู่กันที่เรื่องของความขัดแย้งในยุโรปนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐพีท เฮกเซตบอกต่อที่ประชุมสมาชิกกลุ่มนาโต้ในวันพุธว่าความหวังของยูเครนที่จะเห็นประเทศกลับไปเป็นเหมือนก่อนปี 2014 ที่รัสเซียผนวกแคว้นไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตนนั้นเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้จริงครับ ในการร่วมประชุมที่ที่ทำการใหญ่ของนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์
Well, good afternoon,
ทางเฮกเซตกล่าวด้วยว่าเช่นเดียวกับทุกฝ่าย
friends. As the war approaches its third anniversary, our message is clear.
เราเอง ต้องการเห็นยูเครนที่มีอธิปไตยและเจริญรุ่งเรือง
Bloodshed must stop,
แต่เราต้องเริ่มตระหนักได้แล้วว่าการทำให้
and this war
ยูเครนมีเขตแดนเหมือนก่อนปี
must end.
2014 นั้นเ ป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้
President Trump has been clear with the American people and with many of your leaders
จริง การไล่ล่าเป้าหมายลวงตานี้ มีแต่จะ ทำให้สงครามลากยาวออกไปและทำให้เกิดความเจ็บปวดมากขึ้น
that stopping the fighting and reaching an enduring peace
ปัจจุบันนะครับรัสเซียควบคุมพื้นที่ราว
is a top priority. He intends to end this war by diplomacy
20% ของยูเครนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนการ ผนวกแคว้นไครเมียครับ
and bringing both Russia and Ukraine to the table.
เฮกเซตยังกล่าวต่อหน้าที่ประชุมด้วยว่าสหรัฐไม่คิดว่าการ
And the U.S.
ที่กรุงเคียฟเข้าเป็นสมาชิก
Department of Defense
กลุ่มพันธมิตรทางทหารนี้
will help achieve this goal.
จะเป็นสิ่งที่บอกเป็นผลลัพธ์ที่จะเกิด
We will only end this devastating war
ขึ้นได้จริงจาก การเจรจาเพื่อยุติสงครามการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียที่ดำเนินมาเกือบ3ปีนี้
and establish a
ทั้งนี้หากยูเครนเข้าเป็นสมาชิกจริงนั่นก็จะเป็นการนำไปสู่สถานการณ์ที่สมาชิก32ประเทศของนาโต้ต้องยื่นมือเข้าช่วยปกป้องสมาชิกด้วยกันในกรณีที่เผชิญการโจมตีทางทหารอันเป็นไปตามบทบัญญัติทางทหารที่มีร่วมกันของกลุ่มครับ นอกจากนั้นรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐยังกล่าวว่าสมาชิกนาโต้ต้องเพิ่มงบประมาณค่าใช้จ่ายด้านการทหารให้ถึงระดับ 5% ของขนาดเศรษฐกิจของตนซึ่งเป็นตัวเลขที่ยังไม่มีสมาชิกประเทศใดทำถึงเลยในเวลานี้นะครับ รายงานข่าวระบุว่าประเทศสมาชิกที่จัดงบด้านนี้สูงสุดคือโปแลนด์ที่ 4.12% ส่วนงบของสหรัฐนั้นอยู่ที่ 3.4% ขณะที่เป้าหมายการใช้จ่ายด้านการทหารของนาโต้ตั้งอยู่ที่ 2% ของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศโดยในเวลานี้มีสมาชิก 23 ประเทศจากทั้งหมด 32 ประเทศที่ทำได้ถึงเป้าดังกล่าวครับ อย่างไรก็ตามครับเฮกเซตไม่ยืนยันว่าสหรัฐเองจะเพิ่มงบนี้ให้ถึงระดับ 5% หรือไม่โดยกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวด้วยว่าสหรัฐจะไม่ยอมทนรับความสัมพันธ์ที่ขาดดุลในกลุ่มสมาชิกนาโต้ที่ส่งเสริมการพึ่งพาสหรัฐ แต่ความสัมพันธ์ของเราควรจะให้ความสำคัญในลำดับต้นๆต่อการเสริมกำลังของยุโรปให้รับผิดชอบความมั่นคงของตนเองให้ได้ คาดกันว่าผู้นำประเทศสมาชิกนาโต้จะหารือและตกลงประเด็นเป้าหมายงบประมาณการทหารในการประชุมสุดยอดครั้งหน้าที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-26 มิถุนายนนะครับ และมาถึงรายงานตรวจสอบข่าวที่ยังคงเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยุโรปนะครับ อดีตประธานาธิบดีดิมิทรี เมดเวเดฟของรัสเซียอ้างว่ายูเครนยักยอกเงินจำนวน 100,000 ล้านดอลลาร์จากงบประมาณช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐไป ฝ่ายโพลีกราฟของ VOA ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีข้อเท็จจริงเพียงไหน และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาก็มีรายละเอียดมานำเสนอนะครับ
ครับเรื่องนี้ต้องเท้าความไปที่การสัมภาษณ์กับสื่อ AP เมื่อ 2 กุมภาพันธ์ครับคุณนพรัตน์เมื่อประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนระบุว่ายูเครนได้รับงบความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐทั้งหมดเป็นมูลค่า
ครับ
76,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของงบ 174,000 ล้านดอลลาร์ที่สภาคองเกรสอนุมัติให้กับรัฐบาลกรุงเคียฟครับ ต่อมาดิมิทรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีรัสเซียที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียออกมากล่าวอ้างในโพสต์ทางสื่อโซเชียลเทเลแกรมครับว่าเซเลนสกี้ยอมรับว่าขโมยเงินจำนวน 100,000 ล้านดอลลาร์จากงบช่วยเหลือของสหรัฐโดยในโพสต์ดังกล่าวนั้นเมดเวเดฟเปรียบเซเลนสกี้เป็นสเตพานบันเดราครับซึ่งเป็นชาวยูเครนหัวชาตินิยมในสมัยสงครามโลกครั้งที่2และถูกเรียกว่าเป็นพวกขวาจัดทั้งยังเป็นบุคคลที่ตกเป็นเป้าถกเถียงในสังคมมาโดยตลอด โดยทำเนียบเครมลินก็มักใช้ชื่อของบันเดราและภูมิหลังทางประวัติศาสตร์นั้นออกมาโจมตีรัฐบาลกรุงเคียฟนะครับ ว่าเป็นรัฐบาลบันเดราที่มีเซเลนสกี้เป็นผู้นำเสมอมาโดยในโพสต์ล่าสุดนี้อดีตประธานาธิบดีรัสเซียก็ระบุว่าเมื่อพิจารณาดูเรื่องการเปิดเผยความจริงแล้วผู้นำรัฐบาลบันเดรายอมรับออกมาแล้วว่าตนเองและกลุ่มสหายได้ยักยอกเงินไป 100,000 ล้านดอลลาร์แต่ว่าการตรวจสอบของโพลีกราฟนั้นระบุว่าคำกล่าวอ้างนี้เป็นความเท็จครับ
ครับแล้วมีการตรวจสอบและพบคำอธิบายใดบ้างครับเกี่ยวกับการ กล่าวอ้างครั้งนี้ว่าไม่ใช่ความจริงครับ
ครับการตรวจสอบของฝ่ายโพลีกราฟของ VOA ระบุว่าไม่ได้มีงบช่วยเหลือจากสหรัฐในยูเครนที่ขาดหายหรือว่าถูกนำไปฟอกเงินนะครับเพราะว่าสภาคองเกรสนั้นจัดงบ 174,000 ล้านดอลลาร์เพื่อการผลิตอาวุธของสหรัฐโดยความช่วยเหลือทั้งด้านทหารและด้านพลเรือนให้แก่ยูเครนและความช่วยเหลืออื่นๆตามความจำเป็นด้วยครับ ทั้งนี้ในตัวเลขดังกล่าวมีการจัดงบมูลค่า 106,000 ล้านดอลลาร์เพื่อให้ความช่วยเหลือโดยตรงต่อยูเครนโดยแบ่งเป็นงบ 69,800 ล้านดอลลาร์สำหรับช่วยเหลือทางทหารงบ 33,300 ล้านดอลลาร์สำหรับการสนับสนุนด้านงบประมาณและงบ 2,800 ล้านดอลลาร์สำหรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอ้างอิงข้อมูลจาก Council on Foreign Relations ที่ตั้งอยู่ในกรุงวอชิงตันครับ สำหรับตัวเลขงบที่เหลือนั้นเป็นส่วนที่มีเอาไว้ใช้สนับสนุนการดำเนินงานของฝ่ายสหรัฐที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามในยูเครนและเพื่อเป็นความช่วยเหลือของสหรัฐสำหรับประเทศอื่นที่ได้รับผลกระทบจากสงครามอันเกิดจากการรุกรานของรัสเซียโดยการตรวจสอบข่าวก็พบว่าเงินก้อนใหญ่นั้นจากงบช่วยเหลือนี้ถูกใช้ไปในสหรัฐเพื่อจ่ายให้กับโรงงานและคนงานผลิตอาวุธสำหรับส่งให้ยูเครนและเพื่อนำไปเติมคลังอาวุธของทางเพนทากอนครับ โดยบทความที่หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ตีพิมพ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ยังเปิดเผยด้วยว่าเกือบ 90% ของงบ 68,000 ล้านดอลลาร์สำหรับช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนนั้นถูกใช้จ่ายไปในสหรัฐเพื่อการผลิตอาวุธนั่นเอง และตัวเลขที่ว่าก็เป็นการใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนงานคนงานอเมริกันในพื้นที่ 31 รัฐ และเป็นข้อมูลที่ยืนยันการประเมินก่อนหน้านี้นะครับโดย Council on Foreign Relations ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นครับเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลเอกพีท เคลล็อกผู้แทนพิเศษด้านยูเครนและรัสเซียของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังออกมายืนยันว่ามีการติดตามตรวจสอบอย่างโปร่งใสสำหรับการเบิกจ่ายงบประมาณช่วยเหลือยูเครนโดยสหรัฐมูลค่ากว่า 174,000 ล้านดอลลาร์โดยทีมผู้ตรวจการนั้นลงพื้นที่ทั้งในยูเครนและในสหรัฐเพื่อรวบรวมข้อมูลมายืนยันในรายงานการใช้จ่ายทั้งหมดนี้ครับ อย่างไรก็ดีสื่อรัฐบาลรัสเซียหลายแห่งเช่นหนังสือพิมพ์ Rossiyskaya Gazeta ของรัสเซียและอีกหลายสื่อได้เผยแพร่ข่าวที่อ้างคำกล่าวของเมดเวเดฟและยังขยายความเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทั้งยังมีการออกรายงานข่าวเท็จด้วยว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ยอมรับว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันงบ 100,000 ล้านดอลลาร์อยู่ดีครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับ คุณเยี่ยมยุทธก็เป็นอีกหนึ่งของรายงานการตรวจสอบข่าวที่เรานำเสนอทางเว็บไซต์ voathai.com กลับไปอ่านอีกครั้งได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรา มาต่อกันที่เรื่องของการเมืองสหรัฐกันบ้างครับ ความพยายามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการยกเครื่องหน่วยงานข่าวกรองของประเทศก็เริ่มติดเครื่องเดินหน้าได้แล้ว หลังวุฒิสภาลงมติยืนยันการเสนอชื่อทูซี่กบาดเป็นผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติคนใหม่ในวันพุธครับ โดยสภาสูงสหรัฐมีมติ 52-48 รับรองการเสนอชื่อกบาดแม้จะมีผู้แสดงความกังวลเกี่ยวกับประสบการณ์ในงานด้านนี้ และคำกล่าวในอดีตเกี่ยวกับกรณีการรั่วไหลของข้อมูลข่าวกรองชั้นความลับของประเทศ และอีกหลาย ๆ เรื่องในอดีตของเธอนะครับ
For meeting with me.
กบาดได้รับแรงสนับสนุน จากวุฒิสมาชิก
From the American people to break this cycle of failure,
สังกัดพรรครีพับ ลิกันเกือบทั้งหมดครับ
end the weaponization and politicization of
ยกเว้นอดีตผู้นำเสียงข้างมากในสภาสูงมิช แมคคอนเนลที่ออกเสียงคัดค้านการเสนอชื่อครั้งนี้ หลังการลงมติเสร็จสิ้นลงจอห์นทูนผู้นำพรรครีพับลิกันในวุฒิสภากล่าวว่า งานด้านข่าวกรองของสหรัฐต้องมีการปรับจูนว่าอะไรคือภารกิจหลักเสีย
18 years ago, our nation was attacked by Al Qaeda.
ใหม่ซึ่งก็ คือการรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง และนำเสนอบทวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น โดยปราศจากอคติ โดยทูนออกปากชื่นชมกับบาทเมื่อวันจันทร์ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้และความสามารถ ด้านการเป็นผู้นำเพื่อทำให้งานสำเร็จลุล่วงได้นะครับ
We face a greater risk of nuclear catastrophe.
ทรัมป์ประกาศเลือกอับบาสให้ดำรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยระบุว่าอดีตสมาชิกพรรคเดโมแครตรายนี้มีจิตวิญญาณที่ไม่เกรงกลัวใครครับ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับไปดูที่ข่าวเศรษฐกิจสหรัฐกันต่อนะครับอัตราเงินเฟ้อสหรัฐสูงขึ้นอีกครั้งในเดือนมกราคมที่ผ่านมาจากราคาอาหารน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าเช่าที่สูงขึ้นครับ
ครับ
สำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐแถลงข้อมูลเมื่อวันพุธครับระบุว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปของสหรัฐในเดือนมกราคมนั้นเพิ่มขึ้น 3% เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้น 2.9% จากเดือนก่อนหน้าโดยส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า Core CPI ที่ไม่รวมราคาสินค้าอาหารและพลังงานนั้นพุ่งสูง 3.3% ในเดือนมกราคมเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มจากเดือนธันวาคมปีที่แล้ว 3.2% ครับโดยสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนมกราคมปรับเพิ่มเป็น 0.5% เทียบกับเดือนก่อนโดยเฉพาะราคาไข่ไก่ครับที่พุ่ง 15.2% ถือเป็นการปรับราคาขึ้นมากที่สุดในรอบ 10 ปีขณะที่ราคาไข่ไก่ปัจจุบันสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าถึง 53% ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการระบาดของไข้หวัดนก ทั้งนี้อัตราเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนมกราคมถือว่าสูงกว่ารอบกรอบเป้าหมายของเฟดที่ 2% ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 แล้วครับหลังจากทยอยปรับลดลงต่อเนื่องในช่วง 1 ปีครึ่งก่อนหน้านี้ครับ
ครับนักเศรษฐศาสตร์จับตาดัชนีนี้อย่างใกล้ชิดครับเนื่องจากเป็นตัวกำหนดทิศทางของเงินเฟ้อในอนาคตรวมทั้งต้องจับตาท่าทีของเจอโรม พาวเวลประธานระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่จะขึ้นให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการด้านการเงินของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่งคาดว่าจะมีการพูดถึงตัวเลขเงินเฟ้อและการจัดการของเฟดในเรื่องนี้ด้วยโดยในการขึ้นให้ข้อมูลของประธานเฟดต่อคณะกรรมาธิการด้านธนาคารของวุฒิสภาสหรัฐเมื่อวันอังคารมีการระบุว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการปรับลดดอกเบี้ยแต่ยอมรับว่าการขึ้นภาษีนั้น ภาษีนำเข้านะครับอาจทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นและจำกัดความสามารถของเฟดในการปรับลดดอกเบี้ยได้ที่ผ่านมาเฟดขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในปี 2022 และ 2023 ไปถึงระดับสูงสุดในรอบ 20 ปีที่ 5.3% เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อที่ทำระดับสูงสุด 9.1% ในเดือนมิถุนายนปี 2022 ขณะที่ในปี 2024 ที่ผ่านมาเฟดก็ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายไป 3 ครั้งมาที่ระดับ 4.3% ดังเช่นในปัจจุบันนะครับโดยในช่วงเช้าวันพุธประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าอัตราดอกเบี้ยควรต้องลดลงโดยระบุว่าเป็นสิ่งที่คู่กับกำแพงภาษีที่กำลังจะมาถึงอย่างไรก็ตามทิศทางราคาสินค้าที่สูงขึ้นยิ่งทำให้แนวโน้มที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยนั้นลดลงไปตามระเบียบนะครับ มาต่อกันที่ภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันพุธกันบ้างนะครับวันนี้ก็ปิดตัวสับสนครับโดยดาวโจนส์ปิดลดลง225 จุดหรือว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ 44,368 จุด S&P ปิดลดลง 0.27% ที่ 6,051 จุดขณะที่ NASDAQ บวก 6 จุดหรือ 0.03% ที่ 5,649 จุด ราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง 0.12% ที่ 2,929 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 1 ดอลลาร์แลกได้ 34 บาทครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ voathai.com และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai และ subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาดูเรื่องของสภาพอากาศในสหรัฐกันบ้างครับคุณเยี่ยมยุทธเพราะว่าพื้นที่หลายรัฐทางฝั่งตะวันออกของประเทศ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงตอนกลางถึงตอนเหนือนะครับก็ยังคงมีโอกาสจะถูกถล่มโดยหิมะลูกเห็บและฝนเย็นจัดต่อไปครับขณะที่รัฐแคลิฟอร์เนียก็เร่งเตรียมการรับมือกับพายุที่อาจทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมในพื้นที่ที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตไฟป่ามาได้ตามรายงานของ AP นะครับ สำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติสหรัฐคาดการณ์ว่าอาจมีหิมะตกหนักและหนาถึงเกือบ 25 เซนติเมตรในหลายพื้นที่ของรัฐเวอร์จิเนียและเวสต์เวอร์จิเนียและอาจเกิดน้ำแข็งจับตัวหนาถึงกว่า 8.4 มิลลิเมตรในเมืองสแตนลีย์ทาวน์รัฐเวอร์จิเนียและราว 6.3 มิลลิเมตรในเมืองเกลนเดลสปริงส์รัฐนอร์ทแคโรไลนาด้วยและมีการพยากรณ์อากาศด้วยนะครับว่ารัฐแคลิฟอร์เนียจะประสบกับปรากฏการณ์แม่น้ำชั้นบรรยากาศหรือว่า atmospheric river ซึ่งเป็นแถบไอน้ำที่นำพาความชื้นมาจากพื้นที่เขตร้อนมายังแถบตอนเหนือของโลกในช่วงค่ำวันพุธตามเวลาท้องถิ่นซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในพื้นที่เมืองของตอนกลางและก็ตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของรายงานสภาพอากาศที่ต้องจับตากันดูในแถวๆนี้นะครับคุณเยี่ยมยุทธมาส่งท้ายวันนี้ก็เป็นเรื่องของวันสำคัญของความรักที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ รับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวร้านดอกไม้ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ที่วางขายช่อดอกไม้แบบใหม่แบบสับที่พิเศษคือแบบกินได้ครับบลองส์เพียสที่เป็นเจ้าของร้านดอกไม้ชื่อเฟลอคีวอร์นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสผมลองพยายามเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> วางจำหน่ายดอกไม้กินได้ในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับเอาใจคู่รักที่อยากเปลี่ยนแนวดอกไม้แบบเก่าๆในวันแห่งความรักปีนี้ โดยเธอบอกว่าดอกไม้เหล่านี้นั้นกินได้ทั้งนั้น แล้วก็หยิบดอกไม้ กินโชว์แบบเข้าปากไม่ลังเลเลยนะครับแล้วก็บอกว่า
ครับอืม ครับ
ดอกนี้รสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะครับใกล้เคียงกับกานพลูและก็
อืม
radish สีดำครับ
อืม
ร้านเฟลอคิวอร์นี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2018 ในกรุงปารีสครับและมีผู้จำหน่ายดอกไม้ท้องถิ่น 10 เจ้าทั่วฝรั่งเศสคอยจัดส่งดอกไม้ที่อิ่มตาอิ่ม ท้อง ให้กับทางร้าน
Bah, je peux vous montrer un petit peu, par exemple, celle-là.
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาดอกไม้นำเข้าจากต่างประเทศมากนักนะครับโดยเจ้าของร้านรายนี้บอกว่าในฝรั่งเศสนั้น
Donc,
มีดอกไม้ที่กิน
Donc ça se mange.
ได้
Ça se mange, je vais le montrer.
ราว 150 ชนิดโดยร้านแห่งนี้ก็จะส่งดอกไม้ให้
La fleur, de manière plus traditionnelle,
กับธุรกิจ ที่ใช้ดอกไม้ที่กินได้เนี่ยไปประกอบสินค้า
vient
นะครับอย่างเช่นบาร์
à travers le monde, donc à
อืม
ค็อกเทลในกรุงปารีสและถามว่าในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้จะมี
85%.
ดอกไม้กุหลาบแดงวางขายหรือไม่เจ้าของร้านบอกว่าไม่วางขายนะครับเพราะว่าไม่ค่อย
ครับ อืม
work สำหรับร้านแบบเรา
อืม
แล้วก็บอกว่ามักจะแนะนำดอกคาร์เนชั่นเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่
อ๋อ
ดูเหมือนดอกกุหลาบมากๆแล้วก็เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปมากกว่าครับ
อืม ครับน่าสนใจมากนะครับเอามาเป็นไอเดียสำหรับวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้ได้นะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนกำลังจินตนาการว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะทำให้การส่งกุหลาบแดงกับช็อกโกแลตมันอยู่ในเรื่องเดียวกันได้
อืม
<laughs> โดยทำดอกไม้รสช็อกโกแลตให้กินได้ซะเลย
อ๋อ
แล้วก็สวยงามด้วย แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เป็นดอกไม้จริงๆที่กินได้เพราะว่าถ้าเราเคยสังเกตว่าในภัตตาคารหรูๆหลายแห่งเขาจะเอาดอกไม้กินได้มาตกแต่งอาหารหรือว่าแม้กระทั่งขนมบ้างแล้วก็คือเป็นดอกไม้ที่คือมันปลอดสารแล้วก็มีโครงสร้างที่แบบว่าทานง่ายผมว่ากุหลาบเนี่ย
ค่ะ
มันคงใหญ่แล้วก็เยอะไปหน่อยนะฮะ
ใช่ครับอาจจะหนามอาจจะตำปากนะฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่ากินกิ่งกินก้านเข้าไปแต่ผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปให้กับคนที่เราอยากจะให้แล้วเขาไม่รับเนี่ยก็อาจจะทานเข้าไปเลยนะฮะ
<laughs> ครับ เข้าปากเราเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวต้อนรับวันแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ตามเวลาประเทศไทยนะคะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความรักล้นเหลือ ทุกคนรักท่าน
อืม
และก็ท่านก็มีความรักให้ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณคุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธและทีมงานวันนี้ลาไป
ใช่ ครับ